สวัสดีค่ะ ก็วันนี้พบกับ X Inspire นะคะ เช่นเดิมมันอยู่กับพี่เด๋อค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับคุณหวาน
ก็วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเลนส์ จี เอฟ หนึ่งร้อยสิบ มิล
อ่ะ
Tilt Shift Macro นะคะ
ครับผม ครับผม
ก็วันนี้เราจะมาพูดเรื่องคุณภาพของเลนส์แล้วก็ความคมชัดของเลนส์กันค่ะหลังจากที่พี่เด๋อใช้งานแล้วค่ะ
อ่ะ ครับผม
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้พูดถึงตัวร้อยสิบเลยใช่ไหม
ใช่ หนึ่งร้อยสิบค่ะ
โอเค จริงๆเลนส์ จี เอฟ ของฟูจิเนี่ยพี่เดชใช้มาหลายตัวละเวลาถ่ายภาพ pack shot ก็เหมือนกันพี่เดชก็ใช้ฟูจิเนี่ยตัว จี เอฟ เนี่ยแหละ
ค่ะ
ซึ่งหลายๆตัวคือชัดอยู่แล้วชัดมากๆไม่ว่าจะถ่ายจิวเวลรี่หรือว่าถ่าย
อืม
Product ที่เป็นพวก cosmetic ทั้งหลายที่พี่เดชเคยถ่ายนะแต่ตัวเนี้ยมันคือเลนส์ที่เป็น
ค่ะ
macro ด้วยนะครับ
ค่ะ
macro เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันชัดมากๆแน่นอนเท่าที่พี่เดชลองตัวร้อยสิบ macro Tilt Shift ตัวเนี้ยมันความคมชัดและรายละเอียดมันคือมันดีมาก
ค่ะ
ดีมากเรียกได้ว่ามันเก็บ detail ทุกอย่างทั้งความ contrast ทั้งเรื่องสีสันทุกอย่างนะครับจริงๆแล้วการพูดเนี้ยบางทีมันอาจจะนึกไม่ออก
อืม ค่ะ อืม
พี่เดชอยากให้ดูรูปมากกว่า
โอเคได้ค่ะ
นะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูรูปกัน
อืม โอเคได้เลยครับ
ค่ะ